นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไม่สนหัวเรือ บอร์ดเรอัลมาดริดแฉแมนซิตี้เคยทาบทามจูดเบลลิงแฮมแต่โดนเมินใส่ โฆเซ่ มานูเอล โอเตโรหนึ่งในบอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดระบุที่จริงแมนซิตี้เคยพยายามตามจีบจูดเบลลิงแฮมแต่แข้งชาวอังกฤษไม่สนใจที่จะย้ายไปเล่นที่นั่นเองเพราะอยากมาซบตักราชันชุดขาวมากกว่า โชเซ่ มานูเอล โอเตโรหนึ่งในบอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนเปิดเผยว่าที่จริงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามดึงตัวจูดเบลลิงแฮมไปร่วมทัพก่อนหน้าราชันชุดขาวแต่นักเตะตอบปฏิเสธไปเองตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเบลลิงแฮมทำผลงานได้โดดเด่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนทำให้มีหลายทีมที่อยากได้ตัวเขาก่อนที่สุดท้ายจะเป็นมาดริดที่สมหวังและตอนนี้ดาวเตะชาวอังกฤษก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับทีมดังของสเปนจนถึงขั้นยิงไปแล้วสิบประตูจากการลงเล่นสิบนัดในทุกรายการ โอเตโร่เผยว่าพวกเขาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังตอนที่กินข้าวเที่ยงกันที่คิโรนาเมื่อวันก่อนมีคนของแมนซิตี้ที่มากินข้าวร่วมกับเราแล้วบอกว่าที่จริงพวกเขาเคยเจรจากับเบลลิงแฮมพวกเขาบอกว่าคุณพ่อของตัวนักเตะแสดงท่าทีสนใจนิดๆจนเป็นการมอบความหวังให้พวกเขาอย่างไรก็ตามจูดเป็นฝ่ายปฏิเสธไปเองเขาแสดงออกว่าเขาอยากเล่นให้เรอัลมาดริดนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเตะหลายคนเมื่อมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดมาอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วนั้นพวกเขาก็ลืมเรื่องอื่นๆไปจนหมด การมาเล่นให้มาดริดเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการประสบความสำเร็จ งานนี้จูดเบลลิงแฮมก็ออกมาบอกเลยว่าไม่เคยที่จะสนมาลงเรืออยู่แล้ว เรื่องอัปยศฉาวไม่หยุดหย่อนบิ๊กเปายอมรับมาเตโอโควาซิชต้องโดนไล่ออกเกมแพ้อาร์เซนอล ฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือ พี จี เอ็ม โอ แอล ยืนยันชัดเจนว่าไมเคิลโอลิเวอร์เป่านกหวีดพลาดที่ไม่แจกใบแดงให้มาเตโอโควาซิชมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แชมป์เก่าบุกไปแพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โควาซิชดาวเตะทีมชาติโครเอเชียตกเป็นเป้าพูดถึงอย่างหนักในเกมดังกล่าวเนื่องจากเขารอดพ้นจากการโดนใบแดงอย่างไม่น่าเหลือเชื่อจากการเข้าสกัดมาร์ตินโอเดการ์ดและตามด้วยดิแคนไรท์สองขุนพลทีมปืนใหญ่ในลักษณะเดียวกันในเวลาที่ไล่เลี่ยกันแรกทีเดียวโควาซิชได้ใบเหลืองจากการทำฟาวล์โอเดการ์ดและจัดมาเป็นที่เห็นพ้องต้องกันว่าเขาสมควรโดนไล่ออกเนื่องจากเขาเข้าประทะใส่ดิแคนไรท์ในแบบเดียวกันแต่โอลิเวอร์ไม่คิดแจกใบเหลืองเพิ่มกระทั่งล่าสุดเว็บได้สนทนากับไมเคิลโอลิเวอร์ในรายการ Mic Up เมื่อวันอังคารที่ สิบ ตุลาคมเพื่ออธิบายการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ โดยหัวหน้า พี จี เอ็ม โอ แอล ชี้ว่าโอลิเวอร์ก่อความผิดพลาดเนื่องจากเขาสมควรแจกใบแดงให้กับมาเตโอ โควาซิชตั้งแต่การทำฟาวล์ใส่โอเดการ์ดแล้ว ชัดเจนว่ามันเป็นการเข้าประทะที่เลวร้าย และผมมั่นใจว่าหากไมเคิลโอลิเวอร์จะแจกใบแดงในวันนั้นมันจะเกิดขึ้นทันที แต่เขาไม่แจกเว็บระบุก่อนเอ่ยถึงจังหวะที่พ่อค้าแข้งทีมเรือใบสีฟ้าทำฟาวล์ใส่ไรท์ในช่วงต่อมา ใบเหลืองที่สองเป็นเรื่องที่ วี เอ อาร์ ไม่อาจเข้าไปเกี่ยวข้องได้ แต่เขาโชคดีมากที่ได้อยู่ในสนาม โอลิเวอร์ไม่อยากให้มีผลกระทบกับเกม แต่จากความเป็นจริง หากคุณไม่แสดงปฏิกิริยาที่ดีพอ คุณก็จะส่งผลกระทบในทางลบ เขาตระหนักว่าครั้งที่สองสมควรเป็นใบเหลืองเช่นกัน ซึ่งจะทำให้โควาซิชโดนไล่ออกทันที งานนี้หัวหน้าเป่าก็ออกโรงตำหนิเองว่านี่คือความอัปยศของกรรมการอีกนัด แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน